สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินพร้อมบ้านเดี่ยวสวย 1 ไร่ 47 ตารางวา ในซอยศรีนครินทร์ 42 ตรงข้าม Seacon Square Paradise Park ใกล้ MRT สายสีเหลือง สถานีสวนหลวงร.9 เพียง 300 เมตรกันนะคะ ที่ตั้ง ซอยศรีนครินทร์ 42 แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร รายละเอียด ที่ดินพร้อมบ้านเดี่ยวสวย บนเนื้อที่ 447 ตารางวา แปลงที่ดินกว้างประมาณ 34 เมตร ลึกประมาณ 52 เมตร แบ่งเป็นบ้านเดี่ยวสวย 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ 650 ตารางเมตร ส่วนที่เป็นโกดัง 2 ชั้น สามารถรื้อเพื่อทำประโยชน์อื่นได้ตามสะดวก ภายในตัวบ้านประกอบไปด้วย ห้องโถงใหญ่และห้องนั่งเล่น 6 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ภายในตกแต่งใช้วัสดุอย่างดีทุกชิ้น เรียบหรูดูดี บนทำเลทอง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีบ้านหรูบนทำเลศักยภาพ ส่วนที่เป็นโกดัง2ชั้น สามารถรื้อโกดังทิ้ง เพื่อใช้ประโยชน์ได้ตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการทำสระว่ายน้ำหรือส่วนกลางอื่นๆเพิ่มเติม หรือสามารถรื้อโกดังเพื่อปรับทำเป็นสำนักงานแยกจากตัวบ้านได้อีกด้วย ถนนซอยนี้กว้างมาก กว้างไม่ต่ำกว่า 6 เมตร บันได MRT สายสีเหลือง สถานีสวนหลวงร.9 ตั้งอยู่ปากซอย เพียง 300 เมตรเท่านั้น เดินไป Seacon Square หรือ Paradise Park เพียง 5 นาที เหงื่อยังไม่ออกก็ถึงห้างแล้ว มีปั๊มปตท.อยู่ปากซอยศรีนครินทร์ 42 เชื่อมออกได้ทั้งอ่อนนุช 46 และถนนวชิรธรรมสาธิต สุขุมวิท 101/1 เหมาะมากสำหรับคนที่มองหาบ้านเดี่ยวหรูใจกลางเมือง พร้อมพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้เพิ่มเติมตามเจ้าของใหม่สะดวก ถนนศรีนครินทร์จะเป็นถนนทำเลสายเศรษฐกิจในอนาคต อีกทั้งตัวบ้านใกล้ทั้งสถานีรถไฟฟ้าเพียงปากซอย ตรงข้ามเป็น Seacon Square Paradise Park และด้านในสามารถทะลุออกอ่อนนุช วชิรธรรมสาธิต เชื่อมออกถึงถนนใหญ่สุขุมวิทได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่ดินพร้อมบ้านเดี่ยวหรูทำเลดีหลังนี้ นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมรับฟังข้อเสนอสุดพิเศษ ติดต่อโดยด่วนที่คุณโม 094-782-2354 หรือแอดไลน์ ID ได้ที่ Line ID @thpropertyinvestor มีแอดนำหน้า www.thaipropertyinvestor.net.